อันนี้คืออันแค่นี้เบาหวิวมันคือตู้เชื่อม เล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ ไม่ใช่ว่าเล็กๆแล้วเชื่อมเหล็กหนาๆไม่ได้ได้นะครับเชื่อมได้ได้เลยแล้วแบบ เหล็กบางมันก็เชื่อมได้เพราะว่ามันปรับได้ละเอียดมาก สี่สิบ แอมป์ ยี่สิบเอ็ดจุดหก โวลต์ถึง สองร้อย แอมป์ สามสิบสอง โวลต์ คิดดูดิ แรงนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวนิดเดียวจะไม่แรง มัน สี่สิบ แอมป์ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กับ ไปถึงได้ สองร้อย แอมป์ สามสิบสอง โวลต์ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ เป็น Inverter Technology นะครับเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกันให้ดูเปิดกล่องมามีอะไรก็จะมีสายสะพายสายเชื่อมทั้งทั้งขั้วบวกขั้วลบมีครบหมดเลย เสียบเลย เสียบหมุนจบอยู่แล้วแค่นี้ เสียบหมุนแค่นี้ใช้ได้แล้ว นะครับเวลาถอดก็ง่ายๆเหมือนกันหมุนซ้าย ออกนะครับหน้ากากเชื่อม นะครับตัวนี้เป็นหน้ากากเชื่อม เบาๆใช้งานง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก อันนี้ค้อนพร้อมแปรงนี่เป็นค้อนตรงนี้เป็นเคาะไปเคาะขี้นะ คราวนี้มาดูน้ำหนักกันตัวเครื่อง สองโลหก สายพร้อมหัวเชื่อมหนึ่งกิโลพอดีมันสะพายไหลแล้วคุณเชื่อมได้เลย เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากแล้วเดี๋ยวเชื่อมให้ดูสินค้าของ เอ็ม เอส Power ทู รับประกันทุกตัว มาเดี๋ยวเราไปลองลองเชื่อมลองเจียลองลองเจาะกันดูนะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องบางชุบกาวไนท์ ลองเหล็กหนาสิบมิลกันบ้างเดี๋ยวผมจะปรับไปมองเห็นไหม ร้อยห้าสิบกว่าเลย ฟังเสียงดูก็รู้นะครับ ประมาณนี้ นี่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 คนเชื่อมไม่เป็นนะ เรียกว่ามือใหม่เลยล่ะอ่ะลองดูได้ซูมดู เฮ้ยเกล็ดปลาไหลเหมือนกัน ได้เกล็ดปลาไหลออกมาแล้ว ดูที่เหล็กหนาขนาดนี้ มันจะกินลึกแค่ไหน ลองลองปรับสุดๆเลย สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเกือบ มองเห็นไหม รับประกันว่าเหล็กสิบมิลทะลุได้ครับ ผมจะลองเจาะรูนี้ให้ดู นี่คือเหล็กสิบมิลไอ้ตู้เชื่อมตู้นี้มันจะเจาะเหล็กอันนี้ทะลุไหม โหแล้วครับดูฝั่งนี้ มันแปลว่า ไม่ต้องห่วงว่าจะเชื่อมเหล็กหนาไม่ได้นะครับ ทั้งเหล็กหนาเหล็กบางยอมแพ้มา